สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูน้องก็จิซ้อมฟุตบอลกับโค้ชเต้เป็น EP ที่ 92 แล้วนะครับทุกคนวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับข้างในปะ วันนี้นะครับก็ซ้อมไปแล้วนิดนึงนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยครับวันศุกร์พรุ่งนี้ งดซ้อมนะครับเพราะว่าโค้ชจะพาไปดูฟุตบอล7 สีนัดชิงนะ พาน้องๆไปดูนะครับชุดโตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเบสจูเนียร์โค้ชเต้สวัสดีครับ ขอบคุณครับฝากไมค์
ต้องใช่ไหม
ต้องใส่ไมค์ครับเพราะว่าเวลาอยู่ไกลก็จะได้ยิน สวัสดีครับ
คลิปสุดยอดมาก
โต้งแปรบอลแม่งไม่เคยจะโตสักลูกอะ แก้ไข
ตอนนี้ทำไงครับตา ทำไงครับทำไง
ส่งบอลไปให้เพื่อน
ตรงนี้
แล้วก็เราก็ไป วิ่งไปตรงโน้นแล้วเปิดตัวรับบอล
อ่าฮะแล้ว
เปิดตัวไปให้เพื่อนฝั่งโน้น
อ๋อตรงข้ามไปนู่นเลยนะ
แล้วชิ่งคืนมาแล้วส่งยาวทางนู้นแล้วตัวนู้นก็ยาวมาตรงนี้
อ๋อมุมทะแยงอย่างนี้นะไขว้กันสองฝั่งใช่ไหม อ๋อแล้วก็วนกันไปนะครับตามจุดเรา จะตาม เมฆไปครับ นะครับแอลรับบอลครับตามเมฆไปครับ สแกนด้วยครับเมฆมาทางนี้นะครับเอางงแล้วครับ
น้ำหนักบอลไม่ได้สักลูกเอล
<laughs> ไปทางนู้นนะครับ ลงทางครับเรา นี่ครับแล้วก็คัดไปนู่นนะฮะ เดี๋ยวดูกับตาอีกทีนะครับ ใช่ไหม ตากับใครครับ ตากับก๊อตจี้นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับตาก็มาตรงนี้นะครับเปิดลำตัวรับบอล แล้วก็ไปที่เมฆครับเมฆขึ้นตาแล้วตาก็ไปทางนู้นนะครับ อ๋อแบบนี้นะครับ ส่งตรงกลางครับแต่เป็นแนวตรงนะฮะ
ซิมอนมึงมีแรงแปรบอลได้แค่นั้นน่ะเหรอ
อ้าวมั่วด้วย เฮ้ยทำไมเรางงอ่ะ ทางไหนไปทางไหนเนี่ย ซีมอนไปทางนี้เดี๋ยวนะบีทฝั่งนู้นไปทางนู้น อ๋อคนละฝั่ง
ส่งเลย
นี่นะครับ อันนี้ซีมอนคืนฟอสไปตานะครับแล้วก็ตาก็ยาวไปฝั่งนู้นนะครับ ตาก็จะวิ่งไปฝั่งนู้นแบบนี้ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
รอเพื่อนเช็คอินเช็คเอาท์ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยให้
อ๋อ เช็คอินเช็คเอาท์ตรงกลางก่อนนะครับอย่างนี้ครับเข้าไปเช็คอินครับแล้วก็เช็คเอาท์ออกมาเปิดลำตัวรับบอลนะครับ แล้วก็จะส่งมาที่ฟอสนะครับแบบนี้ ฟอสก็คืนมาครับแล้วก็คืนไปที่ซีมอนนะครับทำตัวเหมือนมิดฟิลด์นะครับตอนนี้ เอาครับเดี๋ยวมาตามก๊อตจีกันนะฮะก๊อตจีจะออกบอลไปที่ ซีมอนครับ แบบนี้นะครับ
ไอ้ภูไม่ใส่ถุงมือดิ
แล้วก๊อตจีวิ่งขึ้นไปครับเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ เช็คอินเช็คเอาท์เปิดลำตัวรับบอลครับแล้วหันมาทาง L นะฮะ ส่งให้ L ก็จะคืนก๊อตจีนะครับก๊อตจีก็จะไปที่เจ้า โถ้ยนะฮะเจ้าโถ้ยโถ้ยก็จะยาวไปฝั่งนู้นนะฮะ
แฟนไอเติ้ลมา
พ่อตา นี่นะครับตอนนี้นะครับ
หุย มีกูด
ทีนี้นะครับเฉลิมก็จะมาที่ก๊อตจิครับก๊อตจิก็จะยาวไปฝั่งนู้นครับ
บอสแฟนเรียก บอสแฟนเรียก
ฟอสแฟนเรียกฟอส แฟนเรียกครับ
แต่ซ้อมต่อซ้อมต่อซ้อมต่อ อย่าสนใจแฟนเพื่อนมันไม่ไร บอสแฟนเรียก
ฟอสแฟนเรียกเขาบอกกางเกงเหลืองอ่ะ
ไอ้ตาไอ้ตาน้องมาดิ
แอคด้วยแอคด้วย
ตาไม่รับบอลเลย เรียกโอเคแล้ววิ่งมานู้นพี่นะ
ไม่เห็นฟอยในฟ้าได้ไงวะ
คนละตรง นี่คิดที่ดานเชิญ เตี้ยว่าน เฮ้ยอย่าพูดไหวซิมอน
เออ กางเกงสีเหลืองเสื้อสีเขียวครับแฟนคลับเรียกครับ
FC ครับ
FC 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 นะ
ดีมาก
คนดังก็เงี้ยชีวิต
ดังมีคนไปไหน
ชีวิตแบ็กซ้ายสิ่งมันเหลว
โอเคหยุดก่อนหยุดก่อน
ไอ้นี่อะไรวะบาปะ
stop stop ไอ้ซีมอนข้ามมาฝั่งนี้
ซีมอนข้ามไปฝั่งนู้น
โอเคต่อไปยิงประตูนะ
เอาละครับ
ตรงนี้เล่นเหมือนเดิม ไอ้ มา บิ๊กคืนมา
นี่ครับคืนมาที่โค้ชครับโค้ชไปข้างหน้าที่
พาเข้ามาข้างในให้พี่บิ๊กเดี๋ยวข้างใน
อ๋อแต่บีทจะเป็นคนยิงนะครับ บีทจะสลับเข้ามาเป็นคนยิงนะครับแบบนี้ <laughs> เต้นด้วยเต้นด้วย
โอ้โหเดี๋ยวนี้บอล
ขอเด็กโตทำให้ดูหน่อยจะได้ 100% หน่อย
อยู่ไปนานๆเดี๋ยวนี้คือจัด
ขอแบบ smooth ที่สุด timing ดีที่สุด
เอาครับ เราจะเริ่มเหมือนเดิมนะฮะ
1 2 3 4 shooting เลย เมฆเล่นดิ
เดี๋ยวให้เมฆเล่นให้ดูก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมลูกบอลมันเหมือนเราเลยวะ ลูกบอลเราปะ
ครับนี่ครับเฉลิมนะครับส่งให้เมฆครับเมฆเช็คเอามาเปิดลำตัวบอลครับส่งให้ตานะครับแล้วตา
ตาพร้อมยิง
คืนมาเมฆไปแล้วตาจะเป็นคนยิงนะครับ โอ้โห
เอาฝั่งนี้เล่นมา
โอ้โหตกของแล้วมั้ย smooth ที่สุด <laughs> คอนเทนต์ เฉลิมนะครับเฉลิม อันนี้กอจี้จะเป็นคนยิงนะครับกอจี้เร็ว กอจี้ first touch ไป เอ้ยโอเคครับ
มายิงนี่
ต่อไปนะครับ เป็นเจ้าถ้วยนะครับเจ้าถ้วยให้ เมฆครับเมฆจะไปที่ตาครับ ตาจะคืนมาที่เมฆครับเอาละครับเปิดทัดแล้ว โอ้โห แป๊กๆแต่เข้านะครับ เฉลิมนะครับ
อะไร อะไร
ปิดไงไม่อยากแปลมึง
โอเค
ใครครับใครครับ ปอนครับ เอารับถ้วย ยังไง โอ้ยเมื่อกี้ดูตามมาเป็นตัวอย่าง ใช่อันนี้แบบเหมือนกันเดียเลยอะ
นี่พี่ใกล้เลยหมด
เดี๋ยวตัดสองภาพแบบคนละครึ่งจอเหมือนกันเปี้ยเลย โอ้ยเมื่อกี้ดูตามมาเป็นตัวอย่าง
เอาฝั่งนี้เล่นมา
เอาต่อไปครับ
เอาดิโอ
เอาแล้วครับมีการท้าทายเกิดขึ้นครับ มีการม้วนเกิดขึ้นนะครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วเป็นตาครับตาให้ไปกลายเป็นซีมอนเอาซีมอนจะได้ยิงเลยซีมอนเอาลูกนี้ไปยิงเลย เอาลูกนี้ไปยิงเลย ไปนะครับ ซีมอนยิง โอ้เซฟสบายต่อไปต่อไป เอาแล้วครับ เอาแล้วครับฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับใครจะยิง เอาละครับเจ้าโต้งขึ้นมาแล้วแล้วก็เปิดลำตัวบอลครับ แล้วก็หันหลังไปส่งให้ฟอสมาที่เจ้าโต้งครับ ไอ้ที่จะโถยมาที่ฟอส ใช่เหรอฟอสปกติไอ้นี่ต้องยิงไม่ใช่เหรอ เอาเหรออ๋อมาแทนที่แล้วเนาะ เอาละครับทางไหนออกครับ
บอลบอล
บีทนะครับ ตรงเมตตาครับตาคืนบีทไปม่อนเอาละครับตามาแล้ว ยังไงเนียนๆไหมโอ้ โห รอดครับ เอาละครับเบส เหมือนเดิมครับเล่นเหมือนเดิมเลย เล่นเหมือนเดิมเลยครับ
ด้วยบอล
เอาเบสไปนู่นเลยครับ แล้วฟอสจะให้โต้งเป็นคนยิงครับเบสไปตรงนู้นครับเบสไปยืนตรงนี้เบสไปยืน ยืนเอ้ย โหยิงดีจัด ไม่ครับ ไปที่ตาให้บีทครับบีท first touch แล้ว ยิง
หยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึง ขอบอลหน่อยดิ
เอาละครับโค้ชจะมาแนะนำนิดนึงครับ เป็น
ไอตัวเนี้ย
ก็จีครับเอ้ยเบสไม่ใช่เหรอลูกนี้เบสต้องยิงไม่ใช่เหรอ
ขอบอลหน่อยดิ ไอบีมาเล่นมาบีเล่นเมื่อกี้มาดิ
เดี๋ยวดูโค้ชก่อนดูโค้ชก่อนดูโค้ชก่อน
เล่นเมื่อกี้นี่มา โอเคมีตัวเลือกให้2 choice choice ที่1ตัวนี้พาสมาปึ๊บเปิดลำตัวแล้วแปะเข้าไปด้านใน เพื่อมีโอกาส ได้วิ่งหาจังหวะยิงกับ2บีเล่นมาใหม่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนมันไม่วิ่งมา ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ดาวส่งมา ตาเล่นเดี๋ยวพี่เล่นตัวนี้ ให้ไป ขอบอลยัดมาเลยยัดมาเลยปึ๊บ แต่บอลแล้วยิงได้ไหมตัวนี้ เพราะนั้นตัวนี้ส่งสัญญาณเพื่อนได้ว่าเฮ้ย ที่ตัวหรือว่าพื้นที่ด้านหน้า สมมติว่าบีเล่นมาแล้วพาคืนปึ๊บ ให้ปึ๊บพอที่ตัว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 ปึ๊บเปิด แล้วก็ยิง
ชิป
โอเคหรือไม่ก็บอกเฮ้ยเพื่อนพื้นที่ด้านหน้า ให้แล้วให้เพื่อนหาจังหวะยิงเอาเองเอาเริ่มเลยเริ่มเลย
เอาละครับเพิ่ม choice นะครับ
ให้สัญญาณเพื่อนด้วยให้สัญญาณเพื่อนด้วยว่าจะเล่นแบบไหน
เพิ่ม choice นะครับลูกนี้ เบสต้องเป็นคนยิงครับโกจิ ไม่เป็นไรโกจิเปลี่ยนสลับตำแหน่งไปเลยครับเอาเบสครับเบส เบสให้พี่เฉลิมครับ แล้วก็เบสเป็นคนยิงนะเบสไปเลย ไปเลยเบสไปเลย go go แล้ว
ให้สัญญาณเพื่อนด้วย
ยิงโอ้ หลอกแอลสนิทแล้วโอ้ เรียบร้อยอ่ะครับบีทโอ้
อะไร ไอ้บีเล่นถูกหรือเปล่า ตรงไหน โอเคสวยมาก
เอาละครับขอช็อตหน้านะครับโอ้โหโค้งโอ้โหยิงดีว่ะ
เยี่ยมมาก
เฉลิมโอ้โหปัดไปได้
จับดิ จับให้อยู่ดิ
ต่อไปนะครับต่อไปบอลขาดช่วงครับ เป็นซีมอนนะครับซีมอนมาที่บิ๊กครับบิ๊กซีมอน ตอนนี้เป็นบิ๊กนะครับบิ๊กยิงโอ้โห คมกริบ
เก็บไว้ก่อนนะ
นะครับเก็บไว้ก่อนด้วยครับ
มึงเตะไปเดี๋ยวบอลมันก็ไปปนกับพวกมันบอลมันยิ่งเหมือนเราอยู่
ครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นคนม้วนแล้วนะครับมีการเก็บไว้ก่อนนะครับขอเอาคืนก่อนเมฆ first touch แล้วยิงปัดไม่ได้ครับเรียบร้อยเอายังไง เอาละครับ <laughs> นี่
เฮ้ยมีม้วนด้วยเหรอวะ โอ้โหอย่างงี้
เอาละครับซีมอนนะครับซีมอน ยิงแอลปัดได้นะครับเอาต่อไป
เอลเป็นตัวแน่ใช่มึง
ไปเป็นตานะครับ ตาไปฟอสมาตาไปเมฆนะครับ เมฆให้ฟอสครับข้างหน้าฟอสเข้าซ้ายยิงแล้วก็เซฟไว้ได้โอ้โห
มีอะไรม้วนๆมาอยากเล่นด้วยจังเลยมีอะไรม้วนๆมา
เอาแล้วครับโค้ชเอาจริงแล้วโค้ชอยากมาเล่นด้วยนะครับ มีม้วนนะครับมีม้วน
เดี๋ยวเกมมันไม่เข้มข้น
เอาแล้วครับ
มีอะไรม้วนๆวะ
สมกับเป็นสิงห์บ้านแพ้วครับมาครับ <laughs> มีการท้าทายกันโอ้โหแปะแบบนี้ฟอสถึงตาแล้วครับตาระวังน้อง
โอ้โห ออกมาที่ตัวบ้าปะเนี่ย
เอานะครับ ปึ๊บ เป็นตาให้โถ้ยนะครับ โถ้ยไปฟอสมาตานะครับตาบอกขอที่ตัวระวังกติ <laughs> เข้านะครับ นะครับเจ้าตรงกลับมาเล่นฝั่งนี้นะครับส่งให้เจ้าถ้วย เอานะครับ เอาแล้วหลุดไปแล้วยังไง ซ้ายไม่เอาเอาขวายิงแล้วก็โอ้โหชนคาน
เนี่ย
ยิงดีด้วยวันนี้
ยิงมา
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นเอาแล้วครับโค้ชออกลง <laughs> ส่งให้บิ๊กครับ บิ๊ก ใครหาย
เฮ้ยไอ้ถ้วยอะ
มั่ว
เอาละครับตามมาช่วยนะครับตามมาช่วย นะครับแล้วก็ยิงโอ้โหปิ้นใส่โค้งเลี้ยวเข้าโอ้โหประตูงงโอ้โห
เห็นเล่นอยู่เลย
ลูกทีเด็ด ลูกนี้ทีเด็ด เอาละครับโค้ชมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ยิงครับช็อตนี้เป็นของ เมฆครับแล้วก็โอ้โหเซฟไม่ได้โอ้โหกดไลค์เลยครับรอดนะครับรอดกันหมดเลยต่อไปนะครับเป็นซีมอนให้บิ๊กบิ๊กไปซีมอนซีมอนไปเจ้าโต้งครับกลับมาบิ๊กเอาละครับบิ๊กจะเอาให้ทุกคนม้วนไหมแล้วก็ยิงโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้ยังไม่ได้ครับต่อไปเป็นโค้ชแล้ว เป็นโค้ชแล้วครับต่อไป นี่ครับโคเต้คืนมาตานะครับตาไปเมฆเมฆคืนมาโคเต้เปิดทัดเข้าซ้ายแล้วยิงแล้วก็เรียบร้อย go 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 เอาแล้วใครลงใครลง
ม้วน
เอาเรียบร้อยไปแล้ว
ไอ้ยังไม่แม่งม้วนมันรู้ตัว
เอาแล้ว
เฮ้ยอะไรเล่นหมดไม่ใช่เหรอชุดโตอะ
เอาละต่อไปนะครับต่อไป เอาละไปม้วนอยู่ข้างหลังนะครับ เอาละซิมอนไม่ได้ยิงได้ยิงนะครับแต่ไม่ได้นะครับ
ทีมอนอ่านจังหวะหน่อย
เอาต่อไปใครครับ หัวลองเบส
โหยิงกับฟิลโฟเดนยิง ตอดมูลคืนนั้นเลยอะ
เอาละครับเบสไปยิงเลยเบสลากเข้าไป
อะไรเนี่ย
เบส เข้าขวายิงเรียบร้อยเบสออกมาเบสออกมาเร็วเบสออกมาเร็วตานะครับ ได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้โอ้โห
ดูพี่เก็บไก่อีกดูดิ
ไม่ได้นะครับเอาเบสให้พี่กอจีครับ
แล้วต้องที่เก็บเอง
กอจีมาแล้ว first touch ไปทางขวาแล้วมองแล้วยิงเรียบร้อย ต่อไปนะครับขอที่ตัวนะครับฟอนโอ้โหขึ้นหน้าครับกล้องตามไม่ทันแล้วยิงโอ้ไม่ดีนะ
อะไรอันนี้ไม่สวย แล้วบอกที่ตัว
ต่อไปนะครับ เป็นบีทนะครับบีทโอ้โห เอาไมค์ก็ได้ครับโค้ช ผมจะได้ยิงถนัดครับ <laughs> เมื่อกี้มันติดไมค์ <laughs> เมื่อกี้มันติดไมค์ตอนนี้เอาจริงนะ <laughs>
โอ้ยนี่ขนาดไม่ติดไมค์
เมื่อกี้ติดไมค์ครับเมื่อกี้ติดไมค์
ช่วยให้กู
เอาละครับเจ้าโตไอ้เจ้าถ้วยนะครับออกไปเลยครับ ต่อไปครับต่อไปเป็นเมฆนะครับเมฆ มาที่บีทไปเฉลิมให้บีทนะครับบีทชี้ไปข้างหน้าแล้วเข้าขวาขวา ขวาแล้วก็ยิงปิ้นปิ้นแล้วก็เข้าไปนะครับ เอาแล้วครับแฟนคลับมาอีกแล้วครับ
ไอ้ต้นมาพร้อมแฟน
แฟนคลับมาอีกแล้วนะครับ
ไปทำอะไรกันมาวะ
เป็นบิ๊กนะครับบิ๊กให้เจ้าโต้งนะครับ เจ้าโถ้ยนะครับให้เจ้าโต้งโต้งยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบ ต่อไปนะครับหมุนทางนี้นะครับหมุนทางไหนเอ่ยตานะครับ ตาให้เมฆ
มาแฟนด้วยอ่ะ
เมฆไป
ต้นมาแฟนด้วยอ่ะ
กลับมาที่เมฆครับ ตาครับ ยังไง ยังไง กลับไปที่บีทไอเมฆ first touch แล้วยิงแล้วก็อุ้ยขานช่วยไว้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นโค้ดออกบอลมานะครับให้ เจ้าเบสนะครับโค้ดบอลกลับไปได้ให้ตาให้โค้ดนะครับ first touch บอลลงนะครับแล้วให้เมฆมาตานะครับ ตาเข้าขวายิงโอ้ยังทำให้คนอื่นม้วนไม่ได้นะครับตาเอาละครับ
มาแฟนมาด้วยดูดิ
แล้วก็เป็นซีมอนนะครับ เติ้ลมานะครับเติ้ลมาพร้อมกับสาวนะครับ ฟอร์ดยังไง ข้างหน้านะครับเอาแล้วครับโค้ชยิงได้ท้ายโอ้ marker กระจาย marker กระจายครับ marker ช่วยไว้ได้ marker ช่วยไว้ได้นะครับ โอ้ หลุดจากไมค์ก็เป็น marker นะครับวันนี้อุปสรรคค่อนข้างเยอะเอาต่อไปนะครับต่อไป นะครับ
เบสไปพี่ก่อนเบส ไปพี่ก่อนเร็ว
ต่อไปนะครับเป็นก๊อตจีกับเจ้าโถ้ยนะครับปล่อยไปที่ฟอสฟอสให้โถ้ยโถ้ยไปโค้ดโค้ดมาฟอสฟอสเข้าซ้ายข้างถนัดยิงไม่ดีนะครับ ต่อไปครับต่อไป เป็นบีทกับก๊อตจีนะครับ ก๊อตจี first touch แล้วให้เฉลิมเฉลิมก๊อตจีก๊อตจีเบสเบสให้เฉลิมชี้ไปข้างหน้าแล้วเข้าขวายิงแล้วก็เรียบร้อยโอ้ มีใครม้วนไหมมีใครม้วนหรือเปล่า มีใครม้วนหรือเปล่าเอาแล้วครับ เอาแล้วไม่มี เอาละครับต่อไปเป็นเจ้าโต้งกับเจ้าบีทนะครับเอาเจ้าเบสเอาเบสมากระโดดเอา บีทให้ เจ้าโทยนะครับโทยไม่กลับมาให้บีทครับบีทยืนงงพักหนึ่ง แล้วเล่นไปเลยนะครับยิงไม่เข้านะครับ ลืมครับข้ามช็อตไปนะครับต่อไปเป็นก๊อตจีครับให้เจ้าโต้งโต้งไปข้างหน้าไม่มีคนตรงครับหายไปหนึ่งคน ขอคนนึงครับ หายไปคนนึงอ่ะ นะบีทเข้ามาช่วยแล้วบีทเข้ามาช่วยแล้วนะครับบีทแต่บอลให้ก๊อตจีครับก๊อตจี first touch ไปข้างหน้ายังไงขวาขวาแล้วก็ยิงคมคมโมโหเข้าตรงมุมนะ ต่อไปเป็นฟอสครับฟอสยิงโอ้ก๊อตจีมาขวางไว้
พี่โตต้องไปเตะไทยลีกแล้วล่ะ
ต่อไปนะครับเป็นเมฆนะครับ เมฆให้ตรงตรงไปเมฆเมฆไปก๊อตจีก๊อตจีไปตรงครับตรงเข้าขวาแล้วก็ยิงโอ้โหเลี้ยวออกนะครับบอลมันไซด์โค้งมากเกินไป ต่อไปนะเป็นซีมอนเล่นกับบิ๊กนะครับบิ๊กวิ่งอ้อมมาแล้วฟอสปัดเพิร์ตันมาแล้วก็ชิปโอ้โห โอ้โหเกือบเข้า จูดเบลลิงแฮม แล้ว คืนมานะครับเป็นเมฆครับเมฆ first touch ได้ไหมได้ไหมโอ้โหใส่ก้อยมากเกินไปครับ เอาต่อไปครับ เป็นซีมอนครับซีมอนยังไงขวาขวาของซีมอนแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ เอานะครับต่อไป ต่อไปนะครับต่อไป เป็นโค้ชเล่นกับเติ้ลนะครับ เติ้ลให้โค้ช first touch พลิกกลับมาให้ตาตาคืนโค้ชมานะครับกลับไปที่เมฆมาที่ตาเอาแล้วครับ แล้วก็ยิงตรงกลางอีกแล้วยังทำเพื่อนม้วนไม่ได้นะครับวันนี้ โอ้โหโทษบอลก่อนโอ้โห เอาต่อไปครับต่อไป ครับ เอาละครับเติ้ลออกมาแล้วให้เฉลิมนะครับคืนเติ้ลไปที่ซีมอนครับเฉลิมบอกขอข้างหน้าข้างหน้า แล้วเฉลิมเข้าไปยิง เข้าได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะครับเพื่อนบอกไม่ได้นะแบบนี้ เอาละครับเป็นฟอร์สออกมาแล้วนะครับพลิกไปให้โค้ชนะครับโค้ชเต้คืนฟอร์สฟอร์สไปตาตาคืนโค้ชครับเอาละครับโค้ชยิงเลยนะครับโอ้โห ไม่มันลงหลุมลงหลุม <laughs> เอาละ เป็นเจ้าโต้งนะครับโต้งพลิกกลับมาให้เติ้ลเติ้ลไปโต้งโต้งไปเฉลิมเฉลิมมาที่เติ้ลครับเอายังไงครับเติ้ลวางเท้าแล้วยิงโอ้โหเห็นโค้ชเตะนะครับเตะไปมั่ง <laughs> เห็นโค้ชเตะแบบนี้ครับเตะมั่งเอานะครับเจ้าโทยไปที่โค้ชโค้ชคืนฟอสนะครับ ฟอสยาวๆขวาขวาไม่ถนัดล็อกไปซ้ายไกลเลยโอ้โหลูกนี้เพื่อนไม่ม้วนแน่นอนครับ ไกลจัดครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
แล้วก็ใช้กระเด็นกระสไลด์ด้วย
กด Subscribe น้องก๊อตจิด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
แฟนคลับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ